ช่องหวยเด็ด 101 สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูแนวทางหวยหุ้นไทย ช่อง 9 และช่องตลาดหลักทรัพย์ ประจำวันจันทร์ที่ 5 มกราคม 2569 กันนะครับ แนวทางหวยหุ้นไทยวันนี้ครับ วันนี้แอดให้ฟันเด่นไปที่ 4 นะครับ ชุดเจาะครับวันนี้จัดไป 04060 9 46 49 69 แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ ท่านใดที่เห็นชุดตัวเลขแล้วชอบค่อยตามครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปก่อนนะครับ แอดฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องด้วยนะครับ พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมในคลิปถัดไปครับ พี่ๆผู้ติดตามท่านใดที่ต้องการสนับสนุนช่อง สามารถสมัครมาชิกรายเดือน กับทางช่องได้เลยนะครับ ช่องหวยเด็ด 101 ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ